วันนี้ก็จะมาคุยกันนะคะในหัวข้อ Anemia in CKD นะคะ What if it is more than erythropoietin deficiency ก็คือมีอะไรนอกเหนือจาก erythropoietin deficiency ใน CKD นะคะค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า anemia ใน CKD เนี่ยก็เป็น common เนาะ common feature นะคะที่เราเจอเนาะแล้วก็เมื่อมีความซีดมากขึ้นก็บอกถึง poor outcome นะคะ ใน definition ของ anemia ค่ะ ก็จะใน anemia ใน CKD เนี่ยก็จะ definition เหมือนกับ anemia ทั่ว ๆ ไปเลยนะคะ ก็คือในผู้ชายฮีโมโกลบินน้อยกว่า 13 ผู้หญิงน้อยกว่า 12 แล้วก็ในคนท้องน้อยกว่า 11 เราก็จัดว่ามีภาวะ anemia ใน CKD นะคะ ทีนี้ anemia ใน CKD อะค่ะลักษณะ CBC ก็จะเป็น NCNC ก็คือ normochromic normocytic anemia แล้วก็มี hypoproliferative anemia นะคะ ตัว kidney เนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญในการสร้าง erythropoietin ประมาณ 90%เนาะ ส่วนที่เหลือก็คือ liver มันก็จะสร้าง erythropoietin เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดภาวะไตวายนะคะ EPO มันก็จะสร้างได้ลดลงนะคะ ทีนี้ยา erythropoiesis stimulating agent มันก็เลยมีบทบาทนะคะในการช่วยเรื่องภาวะซีดนะคะ ทดแทนการเติมเลือดนะคะ แล้วก็เราก็ลด complication จากการรับเลือดอย่างเช่น secondary iron overload เนี่ยนะคะ หรือว่า infection จากการรับเลือดเนาะ หรือว่าในกลุ่มคนไข้ที่plan ที่จะ transplant เนาะ เราก็ไม่อยากให้คนไข้รับเลือดเยอะๆนะคะ เรามาดู pathogenesis นะคะของภาวะ anemia in CKD นะ ก็มีอยู่ 5 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยที่เจอ common ก็คือ blood loss เนาะ blood loss ใน CKD เนี่ยต้อง pay attention เรื่อง GI bleeding นะคะ เพราะว่าเจอได้บ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น frank GI bleeding หรือว่า occult GI bleeding ที่เราต้องสืบค้นนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมี blood loss จากการล้างไตใน circuit นะคะจะมีการเสียเลือดนะในระหว่าง hemodialysis นะคะทุกครั้ง แต่ว่าคนไข้มีการฟอกเลือดหลายครั้งต่อสัปดาห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยก็จะมีการเสียเลือดไปในระบบ circuit เนี่ยมากถึง 3 ลิตรต่อปีนะคะ อันที่ 2 ก็คือแพทย์เนี่ยเราก็จะมีการ follow up เนาะ follow up lab เจาะ lab นะเพื่อการปรับยานะคะ ก็จะต้องมีการทำเจาะ blood sampling คนไข้ก็จะมี blood loss จาก blood sampling ด้วยนะคะ อันที่ 2 ก็คือการที่ hepcidin เนี่ยมันมีปริมาณสูงขึ้นเนาะ increase hepcidin เนี่ยมันก็จะทำให้เนี่ยการ ปล่อยเหล็กนะคะใน blood circulation เนี่ยมันลดลงนะคะ อันที่ 3 ก็คือ erythropoietin เนี่ยที่สร้างจากไตมันลดลงจากภาวะ CKD นะคะ อันที่ 4 ก็คือ CKD จะมี chronic inflammation นะคะที่ทำให้ซีด แล้วก็อันสุดท้ายก็คือมี uremic toxin นะคะ มันก็จะ inhibit การสร้าง erythropoietin เนาะ แล้วก็ทำให้อายุขัยเฉลี่ยของตัว red blood cell เนี่ยมันสั้นลงจาก 120 วันก็จะเหลือแค่ 80 วันนะคะ เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะซีดเนาะ ก็มี pathogenesis ทั้ง 5 อย่างนะคะ ในกลุ่มผู้ป่วย CKD ทีนี้ถ้าเราดู diagnostic chart นะคะของ anemia ใน CKD นี่เอามาจากของญี่ปุ่นนะคะ ว่าเขา approach ยังไงเนาะ ก็คืออย่างแรกเลยคือเช็คยาก่อน มียาอะไรที่drug induced anemia ไหม ที่จะเป็นสาเหตุได้บ้างเนาะจำเป็นจะต้องทานอยู่ไหมหรือว่าหยุดได้นะคะ เราก็ดู MCV ของคนไข้เนาะว่า MCV เนี่ยเป็น NCNC เนาะ macrocytic หรือว่า microcytic anemia ถ้าเป็น microcytic anemia เนาะ RDW กว้างเราก็อาจจะสงสัยกลุ่ม iron deficiency anemia เนาะก็ควรจะดู peripheral blood smear เนาะแล้วก็ส่ง iron study นะคะ อันที่ 2 ถ้าเกิดเป็น macrocytic anemia โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า MCV เกิน 120 เราจะต้องสงสัยในกลุ่ม B12 deficiency หรือ folate deficiency ดู peripheral blood smear เราก็จะเจอ hypersegmented neutrophil เนาะเป็น megaloblastic anemia นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น NCNC เนาะในกลุ่ม CKD นะคะเนี่ยดู peripheral blood smear ไม่ได้สงสัยโรคกลุ่มใน bone marrow นะคะ อย่างเช่น MM เนาะMDS นะคะ หรือว่าpure red cell aplasia ก็จะเจอ reticulocyte เขาที่ต่ำมากๆเนาะ การดู blood smear ก็จะช่วยเนาะทำให้เราสงสัยบางโรคหรือ exclude บางโรคไปเนาะ ถ้าเกิดลักษณะยังเป็น NCNC อยู่นะคะเราก็อาจจะสงสัย renal anemia นะคะ เรามาดูว่าเราควรจะเจาะ CBC ถี่แค่ไหนในคนไข้กลุ่ม CKD นะคะ ถ้าเป็น CKD stage 3 ก็จะเริ่มซีดนะคะถ้าเริ่มซีดแล้วเนี่ยก็ควรจะเช็ค CBC ทุก 3 เดือน ถ้ายังไม่ซีดก็เช็ค 1 ปี ปีละครั้งนะคะ ถ้าเป็น CKD stage 4ถึง 5 ยังไม่ล้างไตเนาะ ยังไม่ซีดก็เช็ค CBC ทุก 6 เดือนนะคะ ถ้าซีดแล้วก็เช็คถี่ขึ้นเป็นทุก 3 เดือนนะคะ ถ้าเป็น CKD stage 5 ที่ทำ peritoneal dialysis ถึงซีดหรือไม่ซีดก็เช็ค CBC ทุก 3 เดือนนะคะ ถ้าเป็น CKD stage 5 ที่ hemodialysis เนาะ ก็ไม่ซีดเช็คทุก 3 เดือนนะคะ ถ้าซีดแล้วก็เช็ค CBC ถี่ขึ้นเป็นทุก 1 เดือนเนาะ อันนี้ก็เอามาจาก Kidney International ปี 2012 นะคะ ทีนี้ anemia in CKD อย่างที่กล่าวไปแล้ว pathogenesis 5 ประการเนาะที่กล่าวไปเนาะก็ยังมีภาวะอื่น ๆ ที่อาจจะเจอได้ เช่น functional iron deficiency anemia นะคะ เรามาดูการรักษาของ anemia in CKD นะคะ หลักๆก็จะมี 2 อย่างก็คือ 1. การให้ iron supplement นะคะ 2 ก็คือการฉีด erythropoiesis stimulating agent หรือ ESA นะคะเดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกก่อนนะคะ ก็คือการให้ iron treatment เนาะเราก็ต้องเช็ค iron status ก่อนเนาะของผู้ป่วยว่ามี indication ในการให้ธาตุเหล็กไหมนะคะ ถ้าเป็น absolute indication คือเราเจาะตัว TSAT อะค่ะจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ 20%แล้วก็ serum ferritin น้อยกว่าหรือเท่ากับ 100 เนาะใน pre-dialysis CKD และ peritoneal dialysis แต่ถ้าเกิดว่าในคนไข้กลุ่ม hemodialysis เนี่ย ก็คือเอา ferritin น้อยกว่าหรือเท่ากับ 200 แล้วก็ให้ iron supplement แล้วนะคะ แล้วก็จะ keep serum ferritin น้อยกว่า 800 นะ อันที่ 2 คือการให้ ESA treatment เนาะ ก่อนที่เราจะให้ ESA treatment เนี่ย เราต้อง correct cause อื่นของภาวะซีดไปก่อนเนาะ อย่างเช่นมีภาวะ iron deficiency anemia ใช่ไหมคะ ก็ต้องให้การรักษาเนาะ หรือว่ามีภาวะ blood loss ที่ correct ได้ เราก็ต้อง correct ก่อนที่จะเริ่มยา ESA เพื่อให้ประสิทธิภาพมันได้สูงสุดนะคะ และเราจะเริ่ม ESA เมื่อฮีโมโกลบินน้อยกว่า 10 นะคะ การใช้เนี่ยจะต้องระมัดระวังนะในคนไข้กลุ่มที่เป็น active malignancy นะคะ หรือว่ามีประวัติ ischemic stroke นะคะ สัปดาห์ก่อนเพิ่งเจอเคสที่ OPD Med เนาะ คนไข้เนี่ยคือเป็น MDS ค่ะ สูงอายุละ แล้วก็ได้รับ ESA ฉีดนะคะ ว่าคนไข้เนี่ย control blood pressure ไม่ดีนะคะ แล้วก็เกิด ischemic stroke เลยเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเดินได้เนาะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดสมมติว่าเราให้ ESA เนี่ย ก็จำเป็นจะต้องดูเนาะ control blood sugar เอ้ย blood pressure ให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่ม ESA ฉีดนะคะ เพราะ ESA ที่ฉีดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูเนี่ย ก็คือจะมี adverse event เนาะ พวก cardiovascular นะคะ หรือว่ากลุ่ม VTE นะคะ hypertension ischemic heart disease จนอาจจะ cardiac arrest ได้นะคะ เมื่อเราฉีด ESA แล้วเนี่ย ก็จะ keep hemoglobin level เนาะ อยู่ในช่วง 10 ถึง 11.5 กรัม per deciliter นะคะ การที่ให้ aggressive ESA ไปเนี่ย เพื่อให้ฮีโมโกลบินมันสูงขึ้นเร็วๆเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอก complication เนาะ เรื่อง BP จะ shoot ได้นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับ cardiovascular side effect นะคะ ก็จะเวลาเราให้ ESA ก็จะมีการ monitor blood pressure เนาะถ้าคนไข้มี home BP เนี่ยก็ควรจะให้วัด home BP จดมาให้เราดูด้วยนะคะ ทีนี้ ESA อะค่ะมันมีให้เราเลือกหลายตัวนะคะ มาดู first generation ที่สมัยก่อนเราใช้กันเยอะก็คือมี EPO alpha กับ EPO beta ใช่ไหมคะ จะเห็นว่า half life เนี่ยมันค่อนข้างสั้นเนาะเขาก็เลยผลิต second generation ขึ้นมาเป็น darbepoetin alpha จะเห็นว่า half life เนี่ยมันก็ยาวขึ้นเนาะ แล้วก็ในปัจจุบันก็มี third generation ที่เอามาใช้ก็คือ methoxy polyethylene glycol epoetin beta นะ จะเห็นว่า half life เนี่ย ถ้าฉีด sub Q เนี่ยได้ถึง 133 ชั่วโมง ก็คือมันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนไข้ว่าไม่จำเป็นต้องฉีดบ่อยนะคะ เพราะ half life ยาว ทีนี้ถ้าเกิดว่าฉีด ESA แล้ว hemoglobin level มันไม่ขึ้นเนาะเขาก็เรียกว่าเป็น ESA hyporesponsiveness นะคะ ก็จะมีสองคำที่จะใช้เรียกนะคะ ก็คือเป็น initial ESA hyporesponsiveness กับ acquired ESA hyporesponsiveness เนาะ ถ้าเป็น initial ก็คือฉีด ESA แล้วฮีโมโกลบินไม่ขึ้นเลยในเดือนแรกเนาะ อันที่สอง acquire ก็คือฉีดไปละเนาะจนได้ stable dose ของ ESA นะคะ อยู่ดีๆ ต้องใช้โดสที่เพิ่มมากขึ้นเนาะ 50% สองครั้งนะคะ เพื่อจะได้ฮีโมโกลบินเลเวลเนาะที่ stable นะคะ นี้เราก็ต้องหาสาเหตุเนาะว่าทำไมฉีด ESA แล้วฮีโมโกลบินไม่ขึ้น มีสาเหตุอะไรที่ต้อง correct ไหมนะคะ นี้มาดูสาเหตุเนาะว่าอะไรที่เราต้องสืบค้นนะคะที่ทำให้ฮีโมโกลบินเลเวลมันไม่ขึ้นเนาะก็วนกลับไปดูใหม่นะคะ มีหลายสาเหตุเลย อย่างเช่นอ่ะคนไข้ iron deficiency anemia ใช่ไหมต้องแบบ replace เหล็กที่มากขึ้น แล้วก็ต้องหาด้วยนะคะว่าคนไข้ iron deficiency จากอะไร เช่นจาก blood loss เนาะก็ต้อง correct จาก malignancy มีไหมนะคะ ก็ต้องไปรักษาเนาะหรือว่ามีภาวะ hyperparathyroidism นะคะที่ยัง control ไม่ได้นะคะ ตัวเจาะค่าดู PTH เนาะมีภาวะ infection inflammation นะคะ ภาวะวิตามิน deficiency malnutrition เนาะหรือว่า inadequate dialysis นี่ก็ต้องถามคนไข้เนาะได้ล้างไตตามรอบที่กำหนดหรือเปล่านะคะ ภาวะ hemoglobinopathies นะคะ hemolysis ว่าโรคในไขกระดูกต่างๆ แล้วก็กลุ่ม malignancy นะคะ ก็เพิ่งเจอเคสเหมือนกันเป็น CKD คุณหมอไตส่งมาเนาะบอกว่ามีภาวะซีดนะคะ ก็ work up ไป ทุกอย่างแล้วหาไม่เจอ แต่คนไข้ก็ ฉีด ESA แล้วก็ไม่ขึ้นเนาะ สรุปสุดท้ายต้องไป imaging อะค่ะ คนไข้เป็นCA pancreas แต่ไม่มีอาการเลยเนาะมาจับได้ทีหลังแล้วก็สุดท้ายคือเขามารักษาที่ธรรมศาสตร์ ตอนนี้มารักษาที่ธรรมศาสตร์ควบคู่กับที่ชลประทานอยู่นะคะ อ่ะเรามาดู case study นะคะ เป็นผู้หญิงอายุ 69 ปีนะคะunderlying เป็น DM type 2 hypertension dyslipid แล้วก็ CKD stage 5 ค่ะ เขาเป็น diabetic kidney disease นะคะ จนต้องล้างไตเนาะ start peritoneal dialysis เมื่อมิถุนา 2019 นะคะ ช่วงที่เริ่มล้างไตเนี่ย hemoglobin level อยู่ที่ 9 นะคะ แล้วก็หมอ nephro ก็ start เนาะฉีดตัว erythropoietin alfa นะคะ 8,000 unit per week แล้วก็ replace ธาตุเหล็กนะคะ แล้วก็ folic acid ค่ะ ทีนี้ช่วงแรกที่ฉีดตัว erythropoietin นะคะ ก็จะเห็นว่า hemoglobin level ก็ ขึ้นเนาะ ขึ้น ได้ตามเกณฑ์เลยนะคะ ตรงนี้ก็ประมาณ 11 นะคะ ประมาณ 11ฮีโมโกลบิน 11 กรัม per deciliter นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นอยู่ดีๆฮีโมโกลบินก็ drop เนาะ เนี่ยประมาณมกรากุมภานะคะฮีโมโกลบินเริ่ม drop เหลือ 7 กรัม per deciliter แล้วก็ 5 กรัม per deciliter นะคะ นี่เกิดอะไรขึ้นกับคนไข้เนาะ เราก็มาดู CBC ก่อนเนาะว่าเทียบตอนที่ฮีโมโกลบินเริ่ม drop นะคะ มกรา2020 กับกุมภา2020 เนาะ ก็จะพบว่าฮีโมโกลบินเนี่ยมัน drop จาก 7 เหลือ 5 เนาะกรัม per deciliter เนาะ MCV เนี่ยยังปกติอยู่ ส่วนซีรีส์อื่น ทั้ง white blood cell ทั้ง platelet ก็อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างปกตินะคะนะ คำถามก็คืออะไรเป็นสาเหตุของภาวะซีดในคนไข้รายนี้เนาะ กลับมาดู common cause เนาะก็อาจจะคุ้นๆในสไลด์ที่แล้วนะคะว่า anemia ใน CKD เนี่ยอะไรคือ common cause บ้างเนาะ EPO def ใช่ไหมคะ iron def blood loss infection inflammation hemolysis hyperparathyroid nutrition deficiency นะคะ อันนี้ก็คือต้องสืบค้นเนาะ อ่ะ คนไข้รายนี้ค่ะก็ consult hemato เนาะทาง nephro ก็ consult hemato มาอ่ะซักประวัติตรวจร่างกายใหม่นะคะ แล้วก็ CBC ที่ส่งไปก็คือขอ peripheral blood smear มารีวิวเนาะ แล้วก็ส่ง iron study นะคะ เช็คเรื่อง iron deficiency anemia นะคะ แล้วก็ส่ง reticulocyte count เพื่อประเมิน marrow function นะคะ ส่วนการ evaluation อื่นๆนะคะ ก็คือซักประวัติเรื่อง blood loss นะคะ คนนี้ไม่มีเนาะไม่มีเรื่องblood loss แล้วก็คนนี้ก็คือไม่ได้อยู่ในวัยเจริญพันธุ์ละนะคะ เขา menopause ไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์อย่าลืมซักประวัติ LMP นะคะ เพราะในหลายเคสเนี่ยก็มีปัญหา hypermenorrhea ที่อาจจะเป็นสาเหตุให้เกิด iron deficiency anemia จาก blood loss นะคะแล้วก็ถ้าคนไข้ที่มี MCV โตเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมากเกิน 120 แล้วก็blood smear เข้าได้ก็อาจจะต้องเช็ค nutrition deficiency ด้วยนะคะ คนนี้ก็work up ไปนะคะ ก็ส่ง serum iron TIBC นะคะ แล้วก็ transferrin saturation เนาะก็ไม่มีภาวะ deficiency นะคะ anemia แล้วก็ serum ferritin ได้ 792 นะคะ ว่า reticulocyte เขาคนนี้แค่ 0.7%สังเกตว่าต่ำมากเนาะ เราก็ต้องมาคำนวณ absolute reticulocyte เขาค่ะ คนนี้คำนวณ absolute reticulocyte เขาละน้อยกว่า 10,000แลบอื่นๆนะคะ ส่ง liver function test นะคะ คนนี้ก็ไม่เหลืองเนาะ แล้วก็globulin ก็ไม่ได้ขึ้นสูงนะคะ แล้วก็ส่ง parathyroid hormone นะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้สูง ไม่มีภาวะ hyperparathyroidism นะคะอ่ะมาถึงจุดนี้แล้วเนาะอ่ะเราทำอะไรต่อ คนนี้จะสังเกตว่า reticulocyte เขาต่ำมากเนาะ แล้วก็ไปเช็คเรื่อง compliance ในการฉีด ESA อะค่ะ ก็ฉีดตลอด คนไข้มา follow up ตลอด ล้างไต compliance ดีตลอด Iron study ก็มี high serum ferritin นะคะ แล้วก็ TSAT เนาะ แล้วก็คนไข้ไม่มี infection เนาะ inflammation อะไรในช่วงนี้นะคะ parathyroid hormone ก็ไม่สูงเนาะ ทีนี้ก็สงสัยแล้วว่าเป็นโรคในไขกระดูกหรือเปล่าเนาะ มี bone marrow disease ไหมนะคะเนาะ ก็เลยเจาะไขกระดูกไปค่ะ คนนี้เจาะไขกระดูกผลออกมาเนี่ยก็คือเป็นดังในรูปนะคะ ก็คือnormocellular marrow แต่ว่า erythroid แทบหาไม่เจอเลยเนาะ ทั้งใน aspirate นะคะ แล้วก็ใน bone marrow biopsy เนี่ย erythroid เนี่ยน้อยกว่า 5%เนาะ ก็เลยให้การวินิจฉัยค่ะว่าคนนี้เป็น pure red cell aplasia เนาะหลังจากนั้นก็ได้ส่ง anti erythropoietin antibody ไปนะคะ ก็ positive นะ เราก็ได้แอกเป็น ESA associated antibody mediated pure red cell aplasia ค่ะ อ่ะทีนี้ในกลุ่มคนไข้ที่เป็น pure red cell aplasia จาก ESA เนี่ย ลักษณะของคนไข้เนี่ยก็ต้องไปเช็คดูนะว่าคนไข้ได้รับตัว ESA ฉีดอะค่ะเกิน 8 สัปดาห์หรือว่า 2 เดือนหรือเปล่านะคะ แล้วก็มี sudden drop ของ hemoglobin เนาะ level ใน rate ประมาณ 0.5 ถึง 1 กรัม per deciliter per week หรือว่า ต้องได้รับเลือดนะคะ 1-2 unit per week เนาะคนนี้ก็กลับไปดูก็คือ ทาง nephro เนี่ยเขาก็ให้เลือดตลอดเนาะตอนที่คนไข้เริ่มซีดนะคะ ก่อนที่จะส่งมา consult ก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งไม่น้อยกว่า 1 unit per week นะคะ แล้วก็CBC อะค่ะ ซีรีส์อื่นจะดีหมดก็คือ platelet กับ white blood cell normal ยกเว้นเรื่องฮีโมโกลบินนะคะ ที่มีภาวะ anemia เนาะแล้วก็ absolute reticulocyte count เนี่ยจะน้อยกว่า 10,000เนาะ ทีนี้ feature อื่นๆนะคะ ก็คือ ก็จะมีใน Iron Study อะค่ะ ก็มักจะพบเป็น High Serum Ferritin นะคะ แล้วก็ High TSAT เนาะ Bone Marrow มันก็จะโชว์ว่า อาจจะไม่พบ Erythroid Precursor เลย หรือว่าเจอ Erythroid น้อยกว่า 5%นะคะ โดยซีรีส์อื่นปกติ นะคะ แล้วก็จะต้องตรวจเจอ antibodies เนาะต่อ erythropoietin นะคะ ส่วน pathogenesis ของ erythropoietin associated pure red cell aplasia ค่ะ เขาก็มี report ไว้ตั้งแต่ปี คศ 1990 เนาะ ในคนไข้ที่เป็น renal failure ที่ได้รับ recombinant human erythropoietin นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพบในผู้ป่วยที่ได้รับ erythropoietin ฉีด ทาง subcutaneous form มากกว่า IV form นะคะ แล้วก็ ส่วนสาเหตุณตอนนั้นนะคะ เขาก็พบว่าเนี่ยเกี่ยวกับ จุก ฝาปิด rubber stopper เนาะใน prefilled syringe ของ erythropoietin เนาะทางบริษัทเขาเลยแก้ไขปัญหานั้น แล้วก็เคส new case เนี่ยมันก็ลดลงนะคะ เรามาดูปัจจัยอะไรที่จะส่งเสริมนะคะให้เกิด pure red cell aplasia เนาะจาก erythropoietin เนาะในส่วนของ host factor นะคะในกลุ่มที่เป็น ในผู้ป่วยที่มี HLA DRB1 star 9นะคะหรือว่าเพศชายนะสูงอายุ comorbid disease เยอะๆนะคะ immune status ที่ไม่ดีนะคะก็จะเพิ่มความเสี่ยง แล้วก็ formulation ในการฉีดนะคะจะพบว่า ใน form subcutaneous เนี่ยก็จะพบ ความเสี่ยงที่มากกว่า intravenous นะคะ แล้วก็ duration ในการฉีด ESA นะคะ ถ้ายิ่งฉีด long duration โอกาสเกิดก็จะมากขึ้นนะคะ ปัจจัยเหล่านี้มันก็จะไปกระตุ้นตรง T cell นะคะ แล้วก็ B cell activation นะคะ กระตุ้นให้เกิด anti erythropoietin antibody พอมันเกิด anti erythropoietin antibody แล้วเนี่ย มันก็จะบล็อกการสร้าง endogenous erythropoietin และบล็อกนะการทำงานของ recombinant erythropoietin ที่ฉีดนะคะ ก็ทำให้คนไข้ซีด ทีนี้ถ้าเกิดว่า pure red cell aplasia ค่ะ ถ้าไม่ได้เกิดจากการใช้เนาะ ESA เนาะ ก็ต้องหาสาเหตุอื่นด้วยเนาะ ที่เป็น acquired pure red cell aplasia ที่ common เลยก็จะเป็น thymoma เนาะ หรือว่าพวก hematologic malignancy นะคะ อื่นๆ solid tumor นะคะ แล้วก็พวก autoimmune disease ที่ active นะคะ หรือว่าใน post ABO incompatible transplantation นะคะ แล้วก็กลุ่มไวรัสที่เจอบ่อยก็คือ parvovirus B19 นะคะ มาดูการรักษาเนาะในคนไข้รายนี้นะคะว่าเมื่อเจอแล้วจะทำอย่างไรเนาะ pure red cell aplasia เนาะจากตัว erythropoietin เนาะก็มี 2 อย่างก็คือ 1 รีบหยุดยา erythropoietin เนาะกับ 2 ก็คือให้ยากดภูมินะคะทีนี้มาดูยากดภูมิที่มี response ที่ดีสุดนะคะนะตอนนี้ก็จะเป็นตัว cyclosporin A นะคะ มี response rate ประมาณ 77%นะคะ แต่ว่าอย่าลืม monitor cyclosporin trough level นะคะ keep 150ถึง250นะคะ ส่วนอื่นๆก็อาจจะมี multiple agent คือ combination ของ immunosuppressive agent นะคะ ก็ได้ผลดีรองลงมาค่ะ Goal ในการ treatment เนาะเราก็คาดหวังว่าถ้า treat แล้วเนี่ย hemoglobin level จะกลับมาสู่เกณฑ์ปกติโดยที่ไม่ต้องรับเลือดนะคะ หรือในบางกลุ่มอาจจะได้แค่ partial response ก็คือยังต้องให้เลือดอยู่นะคะ แต่ว่าก็สามารถ keep hemoglobin level อยู่ในระดับที่แพทย์ acceptable นะคะถ้าในกลุ่มที่เป็น good responders นะคะ ก็จะตอบสนองต่อการรักษานะคะ ประมาณ 3-4 เดือนเนาะ โดยผลเลือดก็จะเห็นว่า CBC hemoglobin level เขาดีขึ้นนะคะ แล้วก็เจาะ reticulocyte เขาเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ลดการรับเลือดลงนะคะ การรักษาที่ดีที่สุดจริงๆแล้วก็คือการ renal transplantation นะคะ ก็จะมีเป็น most effectiveness ที่สุดเนาะ แต่ว่าถ้าในบ้านเราก็จะต้องดูอีกทีหนึ่งเรื่องการเข้าถึงแล้วก็ morbid mortality ด้วยนะคะเนาะก็มีเคส บางเคสนะคะใน paper ที่เขา rechallenge EPO กลับไป หลังจากที่รักษาหายแล้วนะคะ ก็อันนี้พิจารณาเป็นเคสเคสไปนะคะว่าเราจำเป็นต้องใช้ยาต่อไหม แล้วก็ดูโอกาสที่จะเกิด relapse นะคะ ส่วนในรายที่กลับเป็นซ้ำแล้วอะค่ะ ถ้าเราจะ challenge กลับไปใหม่เนี่ย ก็จะ prefer erythropoietin intravenous form มากกว่า subcutaneous form เพราะโอกาสการเกิด pure red cell aplasia มันจะน้อยกว่านะคะ กล่าวโดยสรุปนะคะโรค pure red cell aplasia เนี่ยเราจะสงสัยนะในกลุ่มคนไข้ที่เป็น isolated anemia นะคะ with marked reticulocytopenia คือ reticulocyte ต่ำมากๆเนาะเนี่ยนะคะ แล้วก็ exclude สาเหตุอื่นๆไปนะคะ การวินิจฉัยจำเป็นต้องเจาะไขกระดูกเนาะเพื่อจะดู erythroid นะเปอร์เซ็นต์ของ erythroid ใน bone marrow นะคะ แล้วก็ evaluation หา cause เนาะของ pure red cell aplasia เพื่อจะ correct cause นั้น อย่าลืมเช็คยาด้วย current medication ที่คนไข้ได้รับอยู่นะคะ ว่ามันจะเป็นสาเหตุให้เกิด pure red cell aplasia หรือเปล่านะคะ treatment of choice นะคะก็คือหยุดยาที่สงสัยแล้วก็ให้ยากดภูมิ ยา cyclosporin A ก็เป็น most effectiveness immunosuppressive agent นะตอนนี้นะคะโอเคค่ะก็จบละค่ะ